มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ตื่นเช้ามา มาเฮ็ดเวียก สิเอาบุญข้าวสากมื้ออื่น เฮ็ดเวียกซ่อยกัน เฮ็ดจั่งใดลาวก็บ่พอใจลาวคือเก่า ลาวก็มานั่งเฝ้าคือเก่า ย้านเฮ็ดบ่ถูกใจ เฮ็ดไปเฮ็ดมาลาวคร้านนั่งเฝ้า ข้อยเลยว่า เอา มึงเฮ็ดเด้อ แม่สิไปคั่วไก่ ว่าซั่นว่า หาไก่มาสับป๊อกๆ แป๊กๆ พู้นแหล้ว ข้อยก็นั่งเบิ่งก็ยื้อคอเบิ่งลาวอยู่ว่าลาวเป็นสับไก่ได้บ่ ไก่ตัวใหญ่ๆ หั่น ค่อยปั่นไปลาวก็ถาม เมื่อยบ่ คันเมื่อยเซาเฮ็ดเด้อ ว่าซั่น ลาวบอกข้อย ข้อยว่าบ่เมื่อยดอกแม่ ประสาข้อยนั่งปั่นปลาซื่อๆ ว่า ข้อยก็นั่งปั่นจนแล้ว ลาวก็ถาม มึงเมื่อยบ่ มึงเมื่อยบ่ ถามอยู่หั่นล่ะ ปานว่าเฮาเฮ็ดงานหนัก สิเมื่อยอิหยังแม่ ไก่กระเด็นมาก็หัวใส่กัน ไก่กระเด็นมาใส่ลูกใภ้ก็หัวขวัญกัน <laughs> อยู่นำกันจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดซ่อยกัน ม่องๆ แม่งๆ ข้อยก็ปั่นของข้อยไป ลาวก็เว้าอิหยังบุของลาว ข้อยก็บ่ได้ยิน เสียงปั่น เสียงเครื่องปั่นมันดัง ข้อยก็ อิหยังแม่ เจ้าเว้าอิหยัง ข้อยบ่ได้ยิน ก็ปิดเครื่องฟังลาว จักลาวเว้าอิหยังบุ ข้อยบ่ได้ยินเนาะ บัดยามถามอีกเทื่อก็บ่ปาก <laughs> ก็อยู่นำกันจั่งซี้แหล้ว ข้อยก็ปั่นไปเรื่อยๆ ลาวก็จักเว้าอิหยัง เทิงสับไก่เทิงเว้า ข้อยก็เทิงปั่นอันนี้ เทิงเสียงเครื่องปั่น เทิงเสียงสับ ผสมผสานกัน มันสิได้ยินติเนาะ โอ้ย ข้อยก็งึดแม่ย่าข้อยอยู่ ลาวก็เว้าว่า เดี๋ยวแม่สิพาไปซื้อของอีกเด้อ เฮ็ดอันนี้แล้วแล้วแม่สิพาไปซื้อของ ว่าซั่น ข้อยก็คิดว่าแม่นมื้อแลงเนาะจั่งสิไป ข้อยก็เข้าใจว่า เออ มื้อแลงจั่งสิไป แดดบดแล้วจั่งไป เพราะว่าแดดมันร้อนอยู่ ก็บ่แล้ว เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้ว ข้อยก็เก็บกวาดเช็ดถูเมี้ยนให้ลาว โอ้ย ลาวก็ว่าเก่งๆ มาแม่ ข้อยสิสับให้ มา ข้อยเบิ่งทรงแล้วเจ้าคือสิสับบ่แล้วง่ายดอก บ่ กูสิเฮ็ดเอาดอก มึงเฮ็ดต่อนใหญ่ ว่าซั่นว่า เฮ็ดแล้วแล้วก็พากันไปตลาดตั๊วบัดทีนี้ ไปละ ตากแดดไปแล้วข้อย เตรียมม่องๆ ไปแล้ว แดดแฮงคือหยังนี่ ยามกลางเว็นเนาะ ไป มื้อนี้บ่จับมือกันเด้ตอนไป ไปจับมือกันตอนไฟแดง ลาวเป็นสีเคียดๆ งอนๆ อิหยังของลาวบุ เคียดให้ลูกชายลาวหั่นล่ะ ตั้งแต่มื้อวานแล้ว โอ้ย มื้อนี้ข้อยเอารถเด้อ ข้อยบ่เอาตะกร้าคือมื้อวาน มื้อวานนี่ข้อยเข็ดเนาะ เอาแต่แนวหนักๆ ข้อยหิ้วก็สิบ่ไหว มื้อนี้ข้อยก็เลยเอารถเข็น เอารถเข็นแล้วมื้อนี้ เอ้ย ลาวก็ขนเอาแต่แนวหนักๆ คือเก่าลาวหั่นละ กล้วยก็หวีบักใหญ่แล้วเนาะ ไหนจะแครอทอีก พาลาวหาย่างเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ ซั่วสิถูกใจลาว สิมาเอง ข้อยสิไปซื้อเอง ลาวก็บ่เอา ลาวต้องไปเลือกเอง จั่งสิถูกใจลาว บ่เชื่อใจไผ ลาวต้องไปเฮ็ดเองผู้เดียว หาเลือกจนถูกใจลาว หานั่นหานี่ ลาวถามว่า มื้อนี้มึงกินเบียร์บ่ ว่าซั่นว่า ถามลูกใภ้ คันมึงอยากกินน่ะ มึงเอาไปเลยเด้อ มึงยกแพ็คไปเลย เพิ่นว่า ตอนแรกก็ว่าสิเอาขวดใหญ่เด้ ไปหยิบขวดใหญ่แล้ว ข้อยก็ย่างไป ข้อยก็สิไปหยิบเอาขวดใหญ่ละ เก็บวาง มันหนักโพดว่ะ กินผู้เดียว ย้านผัวจ่มว่ะ ข้อยก็เลย เออ ไป บ่เป็นหยังดอกแม่ เดี๋ยวข้อยสิไปหาเอากระป๋องน้อยจักป๋องดอกไปแก้ผู้เดียว ก็เลยย่างไปเอากระป๋องหนึ่ง ย่าบอกว่า มึงคือบ่เอาเป็นแพ็คโลด มันจั่งบ่ได้ซื้อซุมื้อ ว่าซั่น เออ ข้อยสิกินเหล้า เบียร์มันกินบ่เมา เลยว่าจั่งซี้ มันเปลืองเบียร์ ข้อยกินเหล้าก็พอแล้ว หาเลือกของให้ลาว หยิบนั่นหยิบนี่ให้ลาว ซื้อน้ำส้มขวดบักใหญ่หนึ่งเด้อมื้อนี้ ข้อยก็แบกมาบ้าน มื้อนี้หั่นบ่ให้เขามาส่ง มื้อนี้หั่นให้เขาว่าของมันน้อย มันน้อย ยังมีแต่แนวหนักๆ หาซื้อย่างหามาน่องมองแมง
아빠한테 갖다 왔어?
สองเฒ่า
아빠 있어? 점심
สองเฒ่า
어? 왜 말을 안 해?
มาน่องมองแมงไปบัดทีนี้ ถืกใจลาว ลาวมาเลือกซื้อเอง ลาวถืกใจลาว ไปเมือ ลาวว่า เมือบ้านเฮาบัดทีนี้ ได้ของครบแล้ว เมือบ้าน บ่ต้องซื้อหยังอีกแล้ว ไปจับมือกันเมือ ถืกใจหลายมื้อนี้